ไม่เฉพาะเกษตรกรนะแต่ว่าตรงนี้เรื่องของ
อันนี้เป็นแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผม แปลงสาธิต ที่อยู่ใน ศูนย์การศึกษา เพื่อการพัฒนา เขาหินซ้อนนะครับผม นานี้นะครับ ก็จะเป็นปลูก มันเบอรี่ครับผม อุโมงค์ใบหม่อนนะครับ อุโมงค์ต้นหม่อน หม่อนกินใบกินลูกนะครับ อันนี้ฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวได้กิน ตามทฤษฎีของผมครับ ต้องเด็ดกินครับผม อือหือ หวานอมเปรี้ยวครับ อร่อยจริงๆ ลูกใหญ่มาก อีกลูกหนึ่งครับเพื่อนๆ อีกลูกหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไหนวะ เนี่ย อือหืออร่อยจริง อันนี้พริกครับเพื่อนๆ นี่ผักกาดหอม เอามะละกอมาโชว์อีกแล้ว นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ลูกสวยจังเลย ว่าแล้วก็เด็ดซะหน่อย
อันนี้อันนี้เยอะ
นี่
อันนี้ดำเยอะ
ไหนฮะ
เออเขาเห็นอยู่เนี่ยเขาเก็บมากินกันนะอยากกินว่ะ
ไหน เอาเก็บเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้
นี่กิ่งเออถ่ายรูปตอนเก็บไงไป เอออยากจะออก
อืมออกยูทูบ
นี่งามงาม
พูดด้วย
ฮะ ปกติ
เอาช่วยชิมให้ดูหน่อยครับ
ที่หนูไปหนูหนู
อร่อยไหมโอ้
อร่อย
อยาก
ลูก
แซ่บ
ออกออกยูทูบ
สวย
บ้างอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ
<laughs>
อันนี้หมอนหนูอยากออกยูทูบ
หวานดีเออเออ
เอาเชิญเลยครับ
บ้าง เอาเออ
<laughs> ขอลงยู
อันนี้หมอนค่ะ
อ่า
หมอนปลอดสารค่ะอืม
ครับ
รสชาติ
อืม อ้วนก็ผ่าออกแม่อ้วน
หวานค่ะ
อ่า
หวานแซ่บฮะ
หวานแซ่บ
หวานอร่อย
อืมโอ
เอาผ่าออกแม่
ค่ะ
้
ฮะ
ปอด
เอาผ่าออก เขาไม่เห็นหน้าเออเนี่ยโอ้ยอร่อยค่ะหวานด้วยเออ
อร่อยไหม โอเค ครับโอ้
ค่ะ
<laughs> อิจฉาจังเลยได้ทำงานที่นี่
ค่ะ
อ่าฮะ
ทำงานที่บ้านพ่อมีความสุขค่ะ
เออจริงด้วยครับ
หิวอ่ะ
<laughs> เตยหอมนะครับเพื่อนๆครับ เต็มเลย <laughs> <laughs> ลืมซื้อหมวกชาวนามา
เอาสิอันนั้นอัญชันค่ะดอกอัญชันต้มกินน้ำได้ทำขนมได้ค่ะดูดิ
<laughs> เออนี่นะครับ สรรพคุณเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยอัญชันเนี่ยครับ
แก่ความดัน
โอ้
ทำขนมได้ค่ะ
โอ้ สีอัญชันเนาะ
เอาไปสีผสมขนมได
เออ
ค้รับ อันนี้แปลงปลูกพืชหลังนานะครับ ปลูกถั่วลิสงนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเพื่อน เพื่อน นี่คุณเพื่อนครับ ถั่วลิสงครับ กำลังลงครับ นี่นะครับ นี่ครับผม ดูบริเวณโดยรอบนะครับ มีสะพานไม้ไผ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเดินเล่นนะครับผม น้ำโดยใช้แผงพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ ที่นี่ นี่ครับเพื่อนๆ แผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ ใส่ในรถเข็นนะครับ เคลื่อนย้ายได้ง่าย อันนี้แบตเตอรี่อยู่นี่ นี่ปั๊มน้ำครับ อืม สะพาน สวยไหม นี่ เดี๋ยวพาเดิน โอ้ มีบันไดลงไปนี่อีกครับ มีต้นมีสะพานและก็มีต้นตาลด้วยครับ กำลังออกลูกพอดีเลยเพื่อนๆ ดอกบัวด้วยครับ นี่บัวตูม นี่บัวบาน นี่บัวบาน นี่ก็บานอีกดอกหนึ่ง เดินย้อนกลับนะครับเพื่อนๆครับ นู่นต้นตาลครับผม นี่ครับชะอม ผักหวานบ้านนะครับ แก้วมังกรก็มีครับผม อยู่ในต้นมะรุม อันนี้เป็นแปลงผักนะครับ ผักสวนครัวอันนี้คะน้า นี่น่าจะผักกาดขาว อันนี้น้องๆเขากำลังเก็บผักอะไร อันนี้ผักอะไรครับ
ผักสลัดค่ะ
อืม เราปลูกกี่วันถึงจะเก็บได้ครับเนี่ย
เดือนนึงค่ะ
เดือนหนึ่งเก็บครั้งหนึ่งเลย อืม อันนี้ใช้ในโครงการแล้วไปขายต่อครับเนี่ย
ขายค่ะ
อืม ขายที่ไหนกันครับ
ขายขายกันเองอะค่ะ
อืมอืมอืม
บางบางที่ก็มี แม่ค้ามารับ
โอ้
เหลือจะเหลือจะเหลือจากกินแล้วเราก็แบ่งขายค่ะ
เออเออครับ ผักสลัดนะครับ โอเคจ้า อันนี้เป็นคะน้านะครับเพื่อนๆครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนู่น
คะน้ากินดอกค่ะ
เอาอันนี้คะน้าดอกเหรอ
ค่ะ
อุ้ย <laughs> เราไม่รู้จัก นึกว่าเป็นคะ
คะน้าดอกค่ะ
เป็นนึกว่า
มันมีดอก เราจะน่าเดินดูดอกเราจะอยู่ข้างในสีเหลืองๆ
โอ้อันนี้เป็นคะน้าดอกนะเพื่อนๆครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ คะน้าดอกนะครับ อันนี้ยี่หร่าแน่นอน แน่นบอวะ อันนี้กุ้ยช่ายนะครับ แปลงนี้เป็นกุ้ยช่าย แปลงนั้นกะเพราและก็พริก ผักกาดเขียวนะครับ อันนี้เป็นกบคอนโดนะครับผม ใช้ยางล้อรถ เขาป้องกันศัตรูอย่างดีเลยครับ นู่นเห็นอยู่ตัวหนึ่งรีบๆสองตัว มีทั้งหมด สามวงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหม เพื่อนเขากั้นเอาไว้ ขนุนของพ่อดูสิ เลี่ยติดดินเลยครับเพื่อนๆครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ขาดไม่ได้คือน้ำครับ นี่ครับต้องมีบ่อน้ำอย่างนี้นะฮะเลี้ยงปลาด้วยใช้น้ำเพื่อทำการลด พืชผักสวนครัวและพืชยืนต้นด้วยนะครับผมนี่ฮะ หัวใจสำคัญคือต้องมีน้ำนะครับจักรยานสูบน้ำด้วยนะครับ <laughs> ใช้พลังงานจากคนครับเพื่อนๆครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเจ๊งฮะ <laughs> สงสัยรอซ่อมอยู่ครับพริกไทยก็มีเพื่อนๆพริกไทยเห็นไหม นี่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  ใครไม่เคยเห็นพริกไทยต้นพริกไทย นี่นะฮะเคยกินแต่พริกไทยแต่ไม่เคยเห็นต้น ถ่ายมาให้เห็นแล้วนะครับผม นี่ขนุนอีกโอ้โห พริกไทยก็มา นี่นี่ขนุนเพื่อนๆ แปลงนี้คะน้านะครับ น่าจะคะน้ากิน ใบนะครับ อันนี้ เมื่อกี้คะน้ากินต้นและกินดอกนะครับ
ผักคลาสสิก
ผักชัยยาครับ อร่อยสุดๆเลยครับ กรอบๆมันๆ พริกไทยอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆครับ อืม รวมอยู่กันรวมกันอยู่กับดีปีนะครับผม ต้นดีปลี ลูกดีปลีเห็นไหมครับ watercress ในกระถางนะครับ ในกระถาง เด็ดกินง่ายสดทุกวัน นะเพื่อนๆมีคนละกระถางสองกระถางก็กินไม่หมดแล้ว สรรพคุณต่อต้านอนุมูลอิสระลดความดันหรืออะไรหลายๆอย่างครับ watercress นี่ รสชาติก็อร่อยด้วยครับ
นี่ครับ
ข่าตะไคร้ โซนนี้เป็นพืชสวนครัวนะครับ ข่ากับตะไคร้ครับผม อัญชันครับ โรงเรือนไก่ไข่ เขาหินซ้อนนะครับ เป็นไก่ไข่พันธุ์ สามารถเลี้ยงในห้องร้อนที่ปล่อยเลี้ยงอิสระได้ครับเป็นต้นแบบการเลี้ยงไก่จากการไข่ไข่ในฟาร์มขนาดเล็ก รูปแบบการเลี้ยงแบบ Happy Chicken Chicken ต่าง ต่างจากสภาพเลี้ยงไก่แบบ ขังกรงตับนะครับ เป็นไก่ลูกผสมโดยพ่อพันธุ์พื้นเมืองไก่เหลืองหางขาวกับแม่พันธุ์ไก่ไข่ลูกผสมพันธุ์ บาโรสนะครับผม นี่ครับ ข้อดีของสายพันธุ์คือเลี้ยงง่ายโตเร็วต้านทานโรคหาอาหารกินเก่งน้ำหนักดี น้ำหนักตัวเฉลี่ยกิโลกรัมสามโลขึ้นไปตัวเมีย สองจุดห้า กิโลกรัมขึ้นไปให้ผลผลิตไข่ปานกลาง นี่ครับเพื่อนๆ เป็ดพันธุ์ปากน้ำนะครับ เป็ดพันธุ์ปากน้ำ เดิมเป็นเป็ดที่เลี้ยงกันมากในป่าอ่าวไทยครับได้แก่แถวสมุทรปราการสมุทรสาครแปดริ้วนะครับชลบุรี เป็นบริเวณชายฝั่งนะครับผม ถิ่นกำเนิดนี่มาจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ครับชาวจีนที่อพยพเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า กลุ่มคนจีนเหล่านี้ส่วนใหญ่เดินทางมาจากพื้นที่ตอนใต้ของจีนมันเป็นพื้นที่เลี้ยงเป็ดขนาดใหญ่ของจีนนะครับผม นำเข้ามาเลี้ยงด้วยนะครับ ลักษณะเด่น ประจำพันธุ์ครับเป็ดไข่พันธุ์ปากน้ำเลี้ยงง่ายเลี้ยงได้ทุกสภาพพื้นที่นะครับ ทั้งที่เป็นพื้นที่ลุ่มหรือดอนแข็งแรงต้านทานโรคระบาดได้ดีเหมาะสำหรับเกษตรกรรายย่อยในชนบทนะครับผม เพศผู้มีหัวสีเขียวเข้มเป็นมันขนสีดำน้ำตาล ตลอดลำตัวหน้าอกปากแข้งและเท้าสีดำเพศเมียมีขนสีดำตลอดลำตัว หน้าอกปากแข้งและเท้าสีดำนะครับลักษณะการให้ผลผลิตทางเศรษฐกิจ ให้ผลผลิตไข่ปีละสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยฟองต่อตัวน้ำหนักไข่ฟองเริ่มไข่อายุหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับผม โรคที่สำคัญก็คืออหิวาเป็ดนะครับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียครับผมทำวัคซีนป้องกันอหิวาเป็ด โดยทำครั้งแรกเมื่อเป็ดอายุสองเดือนและทำซ้ำทุกๆสามเดือนโดยฉีดเข้าที่กล้ามเนื้ออกนะครับ แล้วก็มีอีกโรคหนึ่งนะครับสำหรับเป็ดก็คือกาฬโรคเป็ด เกิดจากเชื้อไวรัสทำวัคซีนป้องกันกาฬโรคเป็ดโดยทำครั้งแรกเมื่อเป็ดอายุหนึ่งเดือนนะครับ และทำซ้ำทุกๆหกเดือนนะครับผมโดยฉีดเข้ากล้ามเนื้อหน้าอกเหมือนกัน เป็ดพันธุ์ปากน้ำนี่ครับการให้อาหารก็นิยมเลี้ยง ปล่อยเป็นเป็ดไล่ทุ่งนะฮะแล้วให้อาหารเสริมช่วงเย็นครับ ไข่จะได้สม่ำเสมอนะครับผม เพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการเลี้ยงเป็ดก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าอาหารนะครับมีซุ้มด้วยนะครับผมซุ้มต้นไม้ ต้นอะไรเนาะนี่เนาะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันโอ้ เข้ามาแล้วร่มรื่นดี โอ้ อันนี้เสาวรสแน่นอน กำลังขึ้นไต่ขึ้นครับผมนี่ครับเพื่อนๆบวบก็มีครับข้างบน เบอร์รี่ ก็มีนะครับ ขี้เหล็กด้วยครับตัด เพื่อจะเก็บยอดนะครับ ไม่ให้ต้นสูงนะครับ อ่า มะนาวด้วยครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ต้องมีทุกอย่างนะครับผม
ผักกูดจ้า
ครับโอ้ วิธีทำกินทำยังไงครับผม
ค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยค่ะ
อื
ลวกจิ้มน้ำพริก
ม โอ้ ก็คือ
เอาไปยำก็อร่อยนะคะ
ยำก็อร่อย
ต้องลวกให้สุกก่อนไหมครับหรือยังไง
จ้าลวกลวกให้สุกไม่ต้องเอาแบบลวกแบบ
น้ำ
พอสะดุ้งน้ำใช่
น้ำ
จ้า
ไหมฮะอ๋อ
จ้า แล้วเราก็ไปยำเหมือนเรายำพวกรวมมิตรอะไรนั่นแหละ
อ๋ออ๋อ อืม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 ผักกูดนะครับโอ้ อันนี้มีวิธีดูแลยังไงพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็เปิดน้ำใส่ทุกวันนะคะ
ก็คือให้พื้นมัน
แล้วก็จะ
เช้าเย็น
แล้วก็เอาปุ๋ย
มันแฉะอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ ใส่ปุ๋ยถ้ามันแก่แล้วเราก็ตัด ตัดต้นมันให้เหลือตอแล้วมันก็จะ อันนี้ขึ้นมาใหม่
โอ้ โหดอกนี้เราเก็บกี่กี่วันละไอ้กี่วันครั้งหนึ่งฮะ เฮ้ยไอ้อะไรยอดมันใช่ไหม
จ้ะยอดมันจ้ะ
เออฮะเก็บทุกวันไหมครับผม
ไม่จ้ะ
ไม่จ้ะอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ละครั้ง
จ้ะ
ที่เขาสั่งนะคะ
โอ
ถ้าเขาสั่งเราก็ให้มันยาวกว่านี้ก็ได้
้ โอ้โอ้โอ้ อันนี้ทางศูนย์เราขายกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ยหรือว่า
เราเอาไปกำขายจากกำละสิบบาทขายตาม
อ๋อตามตามชาวบ้านนี้ทั่วไปเนี่ยฮะอ๋ออ๋อ
เพื่อนจ้ะจ้ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
อ่าโอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
จ้าร้อนนะ
อ่าอ่าร้อนนะ เดี๋ยวให้พี่ๆน้อง
ข้าวทานมายังคะ
ยังครับเดี๋ยวกำลังจะออกไปครับผมเดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆเขาทำงานต่อนะครับอิจฉาจังเลยครับได้ทำงานอยู่ที่บ้านพ่อครับเนี่ย โอเคครับผม สวัสดีครับ นี่เป็นต้นไม้ของพ่อนะครับผมต้นยางนาครับ
ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้แบบพอเพียงเนาะก็
อันนี้ต้นว่าครับเพื่อนๆครับ
พระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะณ ศาลาเพียงนี้ก็พอแค่นั้นเองนะคะคนเราถ้าพอในความคิดว่าทำอะไรก็พอเพียงหมายความว่าพอประมาณ
อันนี้ต้นสักครับ
ที่ตรงไม่โลภอย่างมากคนเราก็อยู่เป็นสุขปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ฟองสบู่แตก นะคะหลายประเทศอยู่ใน
อืมนี่นะครับถ่ายมุมต่ำขึ้นไปสูงครับมุมเสยครับผม
วิกฤตนะคะ นะคะ หลายๆคน นำคำว่าพอเนี่ยถ้าเราเข้าถึงนะอย่างเช่นเมื่อเช้านี้นะ ที่ อย่างนี้พูดผิดเนาะคำว่าพอถ้าเราเข้าถึงความหมายแต่ละ
สะเดาครับสะเดา
พระราชดำรัสแต่ละคำของพระองค์ท่านเนี่ยปกติ
โอ้นี่มันบักพร้าวนำหอม
รุ่นเนี่ยทำอย่างเดียวหวังรวยเลยนะคะแล้วก็พอล่มล่มล่มสลายเลยนะคะคือปลูกพืชแบบเชิงเดี่ยวเนี่ย ไม่มีการผสมผสานไม่เหมือน พระองค์ท่านนำแนวมาให้ทำแบบนี้นะคะ